สวัสดีครับท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะครับผม สวัสดี FC ทุกท่านนะฮะ ก็ออกมากันแล้วนะครับ FC ทุกท่านนะ สรุปนะ สรุปเท่าไหร่
สรุปแล้วก็ ถ้าเราไม่มีกล่องมาในวันนี้ เราก็จะเสียเข้าไปอีก 2,000 กว่าบาท วันนี้เรามีกล่องมา แล้วก็เป็นค่า Wi-Fi ที่เราค้างไว้ยังไม่ได้จ่าย มัน 609 เอ้ย 963 บาท แล้วก็เป็นค่าปรับ อันนี้แล้วก็ค่าธรรมเนียม
ค่าปรับเท่าไหร่
ค่าธรรมเนียมอะไรเรียบร้อย 6,174 บาท
6,174 บาท
แล้วก็อันนี้ก็รวมแล้วทั้งหมดมันก็อยู่ที่ 7,137 บาทหรืออะไรเนี่ย
นี่นะ FC ท่าน ส่วนของผม
นี่ใกล้หมื่น ถ้าเราไม่มีกล่องมา มันก็จะเป็น 9,000 ทันที
นี่นะ FC
ดีที่เรามีกล่องมาในวันนี้ แล้ววันนี้นะคะ เราก็มายืนยันตัวตนนะ
ว่า
ยืนยันตัวตนอะไร
ว่าเรามาจ่ายค่าปรับเอง
ก็จบปัญหา จบ
นี่ดู
เรื่องราว
นี่นะฮะ
นะ FC
ของแม่กับของเจ้าเก้าจะเท่ากัน
เท่ากันเหรอ
เท่ากัน
ต้องเอาสองอันด้วย
อ่ะ แม่มาต่อยจับโชว์หน่อย สามบิลเอามารวมกันดิ เอามาโชว์หน่อยว่าเราสามบิล
อันนี้
เอา
รวมกันนะ
ในโพธิเท่าไหร่
อันนี้ของใน
เออ
ของในเท่าไหร่ของใน ของในก็น่าจะของเท่าของเรานั่นแหละ โอ้ ของในตัวนี้ 500 ของเรา 600 กว่าบาท
อ๋อ
อันนี้เท่ากันกับของแม่ตอบ
สามบิล
สามบิล
สามบิล FC
นี่นะฮะ เสีย
ชี้แจงด้วยดิว่าจ่ายเท่าไหร่ของเธอนะบิลหนึ่งนะ
ค่าปรับ
แล้วก็
เอาไหนโพธิ
ไปถือกล้องหน่อย เดี๋ยวผมขอชี้แจงของผมหน่อย
ของเธอต่างหาก แล้วก็หารครึ่งกับปอนต่างหาก
ของผมเนี่ยจะหนักกว่าเพื่อน เพราะอะไรรู้ไหม ผมมี Wi-Fi ทั้งหมดสามกล่อง ที่บ้านไดจังกึมก็ต้องไปยกเลิก เพราะว่าเราเข้าไปอยู่บ้านนั้นไม่ได้ เป็นบ้าไปแล้ว
อ๋อ อย่าย้ำบ่อย
เธอจะว่าอะไร เฮ้ย อายเขาเป็นบ้าก็ได้ ย่ำมาเป็นบ้าบาใส่มัน
แล้วทีนี้ก็ไปยกเลิก Wi-Fi ที่บ้านห้วยน้ำเที่ยง
หนึ่งกล่อง
อีกหนึ่งกล่องก็คือตัวนี้ ราคา 6,174 บาท ไปยกเลิกแล้วเรียบร้อย
แล้วกล่องที่สาม
และกล่องที่สามก็คือกับโกโกไลท์ เพราะว่า
ไม่ใช่ 6,100 นะ 6,600 นะ ฉันจ่ายเข้าไปนะ
6,100 บิลนี้ ตัวนี้ 600 กว่าบาท
สองบิล
กว่าบาท
6,600
มันมีสองบิล
6,600 แล้วก็อีกหนึ่งบิลก็จะเป็นบิลกับ
คนละครึ่ง
โกโกไลท์คนละครึ่งนะครับ นี่ซูมดูราคาหน่อย สองบิล สองบิล
โอ้ซูมขนาดนั้นเลยเหรอ
ไหนอ่ะ
สองบิล
อืม
นี่ดูราคาสองบิล
อืม
อ่า
นะ
ก็อันนี้คือ
รวมเป็นสามกล่องที่ผมต้องจ่าย
หมื่น
รวมค่าอินเทอร์เน็ตด้วยก็จะเป็น
อันนี้คือเป็น Wi-Fi ที่เราเพิ่งติดตั้งยังไม่ถึง2
ใช่
เดือน
7,136.9 บาท
มันก็เลยเป็นกา
สตางค์
วันนี้ผมหมื่นกว่าบาทเกือบ20,000
ร ถูกปรับ
จ่ายค่า Wi-Fi ใน
เพราะว่า
FC เพราะว่าของผมสามกล่อง
กำหนด สัญญามันคือ2 ปี ใช่ไหมพ่อ
นะครับที่ห้วยน้ำเที่ยง
แต่ว่ามันจะเป็นการปรับก็เลยได้เสีย
ที่ทุ่งนา แล้วก็ที่
อืม
ค่าปรับไป
บ้านเดยังกึมสามกล่อง
อืม
นะครับ
ตัวนี้
เพราะฉะนั้นก็หนักหนักกว่าเพื่อนเลย
6,000
อืม
นะ FC
ถ้าเราไม่มีกล่องมามันก็เป็น
หนักกว่าเพื่อนเลย
8,000 ตัวนี้คือเป็น
นะ
ค่า
ก็เราใช้
ที่เราใช้
อ่ะอะไรถือไว้ นะ FC ท่านก็เคลียร์เนาะ
มันก็เลยหนัก ถ้าเราไม
โอนให้
อื่ม
มีกล่องมามันก็จะหนักกว่านี้
พวกเราก็
เพิ่มไป2,000กว่าบาท
ทำให้มันเสร็จซะ
แสดงว่าถ้าไม่มีกล่องใน
เราจะได้สบายใจเราไม่ต้อง
ตกเป็นหมื่น
ก็อยู่ที่ 9,000
ห่วงว่ามันจะมีงอกเงย
เพราะว่า
อืม
ขึ้นมา
อยู่ที่ 9,000กว่าบาท
9,000 หมื่น
เรา
หมื่น
ตีหมื่น
ต้องมา
แน่นอน
หมื่นทอนนะ
ยกเลิกเองเนาะเพราะว่ามัน
อืม
ทอนนิดหน่อย
ต้องใช้บัตรประชาชน
อืม
เจ้าที่บอกจะต้องเป็น
ของเรา
แล้ว
คือ
เจ้าตัว
ทีเนี้ย
ไม่มีใคร
เลย
มันก็เลย
สามารถมายกเลิกได้
วันนี้ก็เลยรู้สึกว่าหนัก
นะฮะก็ ล่าสุดเนาะต้องเป็นเจ้าของ
เจ้าของบัตร
ใช่
กล่อง Wi-Fi เท่านั้นที่มายกเลิกได้
ที่ สามารถที่จะยกเลิกได้
นะครับพี่น้องเพราะว่า
ตัวเป็นๆเท่านั้นที่จะมาได้
มันต้องใช้
บัตรประชาชนและก็ยืนยันเซ็นสำเนาถูกต้องด้วยตนเอง
บัตรประชาชนนะ FC แล้วก็เซ็น ถูกต้อง ให้ใครมาย้ายแทนไม่ได้
ไม่ได้
นะครับมายกเลิกแทนไม่ได้
ใช่
นะครับ
มันจะเป็นระบบคล้ายๆ ระบบเหมือนที่เราไปเบิกเงินในธนาคาร
อืม
ต้องเป็นเจ้าของบัตรเท่านั้นที่จะมาเบิกได้เขาจะให้เซ็น
ไปเปิดหน่อย คลิปนี้เปิดหน่อย อ่า อืม
ลายเซ็นต้องเหมือนกับตอนที่สมัคร
อืม
มันจะเป็นลักษณะเดียวกัน
นี่ สมมุตินี่ ผมจะเอากล่อง Wi-Fi แต่เป็นชื่อแม่มาต่อย มายกเลิกไม่ได้
ไม่ได้
เออ
ต่อให้คุณมีบัตรประชาชนเขาก็ตาม
ใช่ยกเลิกไม่ได้
ยกเลิกไม่ได้ ใช่
ว่าลายเซ็นมันไม่เหมือนกัน
ลายเซ็นไม่เหมือนกัน รูปหน้าในบัตรประชาชนไม่เหมือนกันเขาไม่ให้ยกเลิก
อืมรูป ถูกต้อง
มันเหมือนกันกลั่นแกล้งกัน
อืม
ไม่งั้นมันก็ปลอมไปเอกสารกันได้เนาะ
ใช่มันจะเข้าข่ายปลอมแปลงได้
อืม ครับผม
เพราะฉะนั้นวันนี้พวกเรา
พวกเรายืนทำคลิปตรงนี้เรา
สามสหาย
เป็นวันเสียเงิน
ขออนุญาตพี่เขาแล้วนะ
เราขออนุญาตพี่เขาเมื่อกี้ว่าขออนุญาตถ่ายคลิปตรงบริเวณลานจอดรถหน่อยนะ
อืม
พวกเราจะได้
อืม
บอกให้ FC ได้รู้ว่าพวกเรามาจ่ายแล้ว
ใช
พวก่เรามา ก่อนที่มันจะงอกเงยเนาะ
ใช่ก่อน
เพราะว่าตัวนี้ถ้าเกิดไม่ยกเลิกเนี่ยมันจะคิดเราทุกเดือนนะ
ใช่ไปทุกเดือน
ใช่ มันจะคิดเราไปทุกเดือนทุกเดือนทุกเดือน
อืม ใช่
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวมันจะเยอะขึ้นเยอะขึ้นแล้วมันจะลำบาก
อืม
นะ มันจะติดแบ็คลิสต์อ่ะนะ
อ้าว ไม่เป็นไรเราก็
อ่ะได้ยินเขาบอกว่าอะไรติดอะไรแบล็คลิสต์แบล็คลิสต์
ถ้าเกิดว่า
อะไร
ถ้าไม่จ่ายไง
มันเกินไปแล้วห้ามบ่จ่าย
อ๋อ
เกินไปแล้วไม่จ่าย
ถ้าสมมุติว่าเราไม่จ่ายเลยมันจะติดแบ็คลิสต์มันมีกำหนดการของมันอยู่
อืม อืม
นะครับเกินกี่เดือนกี่เดือนไม่รู้
ฉัน ไม่รู้แบ็คลิสอะไรอ่ะบัญชีดำ
แบ็คลิสต์ก็คือเครดิตเสีย
อืม
ใช่เหมือนเราจะออกรถเนี่ยแต่ว่าเรามีประวัติการกู้
เครดิตเสียบัญชีดำ
อืม
เงินแล้วไม่ใช้เงินบัตรเครดิตอ่ะมันจะออกไม่ได้
เราก็จะออกไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
มันก็เป็นเครดิตของเรา
อย่าใช้ภาษาอังกฤษเซ
นะฮะไม่รู้
โอ้ย
เหมือนแบบว่าประวัติเสียอะไร
เสียดายเนาะ
เสียประวัติไม่ดี
ประมาณเนี้ย
6,000 7,000กว่าจะหาได้
ทุกคน
เท่าทอง
ผม
อืม
เป็นสลึงอ่ะ
บอกทุกคน เสียเงินไม่เยอะเท่าผม ผมเสียหนัก
<laughs> ในหมื่นกว่า
ผมกดเงินมา10,000เหลืออยู่2,000ต้องจ่ายหารสองกับโกโกไลอีก
อ่า อ่า
ในส่วนตรงทุ่งนาไม่พอ
อืม
เงิน10,000ไม่เหลือเลย
อืม
ขาดอีกและเหลืออีกกล่องหนึ่ง
เงินหมื่นเราหมดแล้วเราจ่ายค่าบ้านด้วยไง
เออจ่ายค่าบ้านด้วย
ใช่ วันนี้กดเงิน10,000 บาท จ่ายค่า Wi-Fi จ่ายค่าบ้าน จ่ายค่าน้ำจ่ายค่าไฟ สรุปไม่พอ
อืม
อืม
ไม่พอ ต้องโอนเพิ่มอีกหมดเยอะอยู่วันนี้20,000ไม่อยู่
อืม
เพราะฉะนั้น
เงินเก็บก้อยก็ไล่หรอลงไปอีกลงไปอีก
<laughs>
จุกเลยวันนี้
เอาก็ฝากถึงพี่น้อง FC นะฮะ เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วย แล้วก็ดูคลิปให้กับพวกเราด้วย3 นาทีขึ้นไป นะครับ ย้ำ3-4 นาทีขึ้นไป เราจะได้ถึงจะได้ค่า อันนี้คืนเนาะ ทุกท่าน
โอ้อีกหลายวันอยู่เลย
<laughs> อีกหลายวันเนาะ
น่าจะหลักเดือนอยู่เลย
โอ้ยนะครับ FC
เพราะว่าหลักเดือนอยู่เลยกว่าจะได้คืนนี่
ปาดเหงื่อนะฮะทุกท่าน ปาดเหงื่อเหงื่อออกเลย
ถ้าเราไม่จ่ายเดือนเนี้ย เดือนหน้ามันก็จะทบขึ้นมาอีก900
ใช่
เพราะว่าของเน็ตของเราเนี่ยเดือนละ900
ถูกต้องเดือนนี้เราไม่จ่าย เดือนหน้าเป็น1,800ก็บวกขึ้นไปอีกบวก
ใช่
ทบทบทบขึ้นไปอีก
เพราะฉะนี้ต่อไปผมบอกตรง ผมจะ
ไม่ติด Wi-Fi
ถ้าเกิดเราต้องอยู่แบบเอาติดที่บ้านอ่ะผมว่าได้ แต่
อืม
ต้องเป็นที่บ้านเราจริง ๆ ถ้าติดแบบเหมือนเราไปเช่าบ้านเช่าอะไรอยู่
เนาะ
เราติดแต่มันไม่แน่นอน
ไม่ต้องติด มันไม่แน่นอน
เหมือนเราสมมติว่าเราย้ายไปทำงานบ้านยังพง
อ่ะ
ผมจะไปติดเอาไว้ที่นั่น เพราะว่าผมทำงานที่นั่น
ไม่ได้
มันไม่ได้อะเพราะเรา สัญญามันต้อง2 ปีอะนะ สัญญา 2 ปี
โอเคเนาะ พี่น้องก็ประมาณนี้เราก็เสียไปแล้วนะครับ FC เอาคืนไม่ได้นะครับ
ครับผมก็เป็นกำลังใจให้พวกเราเนาะวันนี้เราก็มา
นะไม่เป็นไรเนาะ FC หาเอาใหม่ครับคลิปนี้ฝากไว้ด้วยครับสวัสดีครับ